ภาพที่เห็นนี้คือ พระพุทธปาฏิหาริย์ศรีอริยเมตไตรย วัดประยงค์กิติวนาราม
ตอนนี้เลย ตอนนี้เลย
พระองค์นี้
เดี๋ยวไปส่งน้ำก่อน
สูง 19 เมตร อยู่ในโบสถ์ใหญ่มากนะเป็นพระที่แปลกประหลาดมหัศจรรย์ เป็นพระที่แปลกประหลาดมหัศจรรย์มาก ต้องมาดูด้วยตาตนเององค์นี้จะเป็น Unseen Thailand ในอนาคต โบสถ์วัดแห่งนี้ก็แปลก เป็นบาลีอักษร ขอมไทยขอมโบราณ ไม่มีจิตรกรรมฝาผนังเหมือนวัดอื่น และพระประธานก็เป็นพระศรีอริยเมตไตรยด้วยแปลกมากชื่อพระพุทธปาฏิหาริย์ศรีอริยเมตไตรย แค่คำเริ่มต้นนี้ก็แปลกแล้ว ขึ้นต้นคือพระพุทธปาฏิหาริย์ศรีอริยเมตไตรยการสร้างนั้นมีปาฏิหาริย์มากเนี่ยปีนี้ 2555 แต่องค์พระเนี่ยแต่วัดเนี่ยสร้างเมื่อปี 2549 6 ปีนั่นเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นวัดที่สมบูรณ์ ตรงนี้เป็น ดงของรอบๆบริเวณนี้เป็นดงของอิสลามเหมือนกันเถอะมุสลิมอยู่เยอะนะ เพิ่งมาสร้างไม่นานเนี่ยดูข้างๆดูให้ดีวัดนี้ใหญ่มากดูในกล้องเหมือนจะเล็กยิ่งใหญ่มาก เป็นหนึ่งใน Unseen Thailand ในอนาคตที่ต้องมาดู เพราะว่าแนวคิดต่างๆที่ดูให้ดีนี่ไม่ใช่มนุษย์คิด ไม่ใช่มนุษย์คิด แต่เป็นเทพกำหนด เทพผู้กำหนดนั้นเขาจะบอกมาผ่านทางเจ้าวาด หรือชื่อหลวงพ่อเพชรนะเจ้าวาดก็จะกำหนด ทิศทางการก่อสร้างดูให้ดี แปลกมากนี่คือตัวอักษร อักษรธรรมอักษรขอมโบราณ เนี่ยพระเณรสมัยก่อนจะเรียนแบบนี้แหละ เนี่ยเรียนพวกนี้พวกเก่งวิชาอาคมเรียนเนี่ยท่องพวกนี้ ต่อมาก็เอา เปลี่ยนจากภาษาอักษรขอมโบราณเนี่ยเป็นอักษรไทยซะ พวกพระเกจิอาจารย์เนี่ยในพระเครื่องเราเห็นอักษรขอมแบบนี้แหละเยอะในพระเครื่องเนี่ย วัดประยงค์กิติวนาราม สิ่งที่อัศจรรย์ก็คือ พระประธานในโบสถ์ ส่วนใหญ่ในพระประธานในโบสถ์ทุกแห่งอ่ะจะเป็นพระพุทธคือพระพุทธเจ้า นะบางแห่งบางวัดก็เป็นพระพุทธเจ้าในอดีตเช่น วัดพิชัยญาติเนี่ยก็พระ หลวงพ่อสิทธารส หลวงพ่อสมปรารถนาคือพระพุทธเจ้าในอดีต ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน แต่เป็นพระพุทธเจ้าแต่ที่นี่ ใช้พระพุทธศรีอริยเมตไตรย เป็นพระประธานในโบสถ์รอบนอกโบสถ์น่ะก็จะเป็นพระอดีตพระพุทธเจ้าสี่พระองค์พระกุสันทโกนาคมนะกัสสปะและก็พระพุทธโคดมอยู่รอบนอกของโบสถ์หลังนี้ โบสถ์นี้ก็แปลกข้างบนน่ะผสมศิลปะล้านนา กับภาคใต้ อาสน์สงฆ์ก็แปลกเป็นหินอ่อนจากอิหร่านเนี่ยหินอ่อนที่แปลกมากนี่ดูดี เป็นหินอ่อนที่แปลก ต้องดูดีๆเนี่ยให้ดูดีต้องมาดูใกล้ๆให้ต้องเห็นกับตาตัวเอง เป็นหินอ่อนที่มาจากอิหร่าน สกัดจากเมืองจีนนี่ เนี่ย เป็นแผ่นเล็กแต่ไม่หนักนะไม่หนัก สวยมาก ต้องมาดูให้เห็นกับตาตนเอง